ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆลุงป้านาทุกท่านเลยนะ ผม Lek นะครับ จากช่อง Lek เดินในป่านะ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็มากับน้องต้นมันนะครับ
สวัสดีครับผมต้นไม้พันป่าครับ
แล้วก็เพื่อนนุยคนเดิมนะครับ
สวัสดีครับ ผมนุ้ยนะครับ จากช่องนุ้ยลุยป่านะครับ
ก็นะครับเมื่อวานเนี่ยพวกเราทั้ง3คนเนี่ยได้ไปยิงปลากันนะ เป็นวันว่างๆของเรานะซึ่งวันนี้ก็มันจะว่างอีกวันหนึ่งนะ ผมและน้องต้นมันแล้วก็เพื่อนนุยเนี่ยจะมาต่อเติมห้างให้กับพี่ตั้มนะตั้ม TUM ใช่ไหมต้นมัน
ใช่
ใช่ผมจะไปต่อเติมห้างเขาด้านล่างนะซึ่งอยู่จากเนี่ยก็ไม่ไกลมากนะแต่ก็ ต้องใช้เวลา นานอยู่พอสมควรนะครับประมาณ
เคยเอาละแจ๊ละมั้ง
ครึ่งชั่วโมง ซึ่งตอนนี้เนี่ยน้ำแห้งมากเลยนะน้องต้นมันก็บอกนะครับ มานี่ก็คือผมต้องเตรียมน้ำนะส่วนเนี่ยหลังกระเป๋าผมนี้ มีของเต็มเลยนะ
หนักด้วยนะหนักมาก
ใช่หนักมากเลยครับก็
บอกผมก็หนักครับ
ใช่ครับ ก่อนไปชมคลิปนี้ก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์1กดติดตามผมเลยนะเพื่อ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ก็นะครับเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยครับ
ใช่ ใช่
โอเคนะครับ ผมก็ให้
ซึ่งวันนี้นะครับพวกผมเนี่ยไม่ได้ใส่รองเท้ากันมานะเนื่องจากว่า
ต้นมัน
ก่อนจะมาเนี่ยโดนใครวิ่งไล่ก็ไม่รู้นะทุกคน ใช่ไหมต้นมา
ใช่ใช่
โดนใครวิ่งไล่มาวิ่งนี่ตีนแตกนะคือรองเท้านี่ไม่สนใจนะทิ้งนะทุกคน
ผ้ามันเลย
ของผมขาดหมดเลยนะ
ใช่เราไม่ได้อัดคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมด้วยนะครับ ต้องขออภัยนะครับคลิปนี้คือไม่ได้ใส่รองเท้ากันสักคนเลยครับ
ตีนเปล่าเลยนะทุกคน
แล้วก็ผมเนี่ยเป็นหวัดเนี่ยนะอากาศ เริ่มเปลี่ยนแปลงครับก็
ก็เมื่อวานนะ
อาจจะต้อง ดูแลตัวเองดีๆครับก็
ผมเนี่ยได้
พี่ๆลุงป้าทุกท่านก็ดูแลตัวเองดีๆด้วยนะครับก็
เมื่อวาน
ขอให้ไม่เจ็บไปไม่ขอให้ไม่เจ็บใครได้ป่วยกันนะครับ
ก็สนุกมากเลยนะยิงปลาได้ เยอะอยู่นะก็ย่างกินกัน ตรงนั้นเลยนะเดี๋ยวก็ไปเก็บมา
ซึ่งวันนี้เนี่ย เราจะมาต่อเติมห้างแล้วก็มานั่งพักกันใช่ไหมต้นมัน
เมื่อวานก็ วันนี้ก็ว่างอีก
ฮะ
เรา
วัน
จะมาทำอะไรกันในห้างตั้มบ้าง
มาต่อเติมห้างให้พี่ตั้มครับ
ใช่
ไปดูนก ดู
เดี๋ยวดีๆนะต้นมัน
เนี่ยมีปลาด้วย
เป็นอีปลา
เห็นไหมคุณม้า
ห้างของพี่ตั้มเนี่ยอันนี้เหรอ
ไม่ใช่ไอ้นี่ สต๊อกก็
อันนี้กระต๊อบเก้าของต้นมันใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
ใครมาสร้างให้
พี่แดงครับ
พี่แดงมาสร้างให้นะ
ใช่ครับ
ต้องขออภัยนะครับ เนื่องจากว่าผมเป็นหวัดนะครับก็
น้ำข้างล่างไม่มีเลยนะ
เสียงผมอาจจะเปลี่ยนไปเลยนะครับ
ใช่น้ำแห้งมากเลยนะ
ใช่มีเฉพาะตรงหินก้อนเดียว
อาจจะมีเสียงสดน้ำมูกนะครับต้องขออภัยจริงๆนะครับ ผมจะพยายามทำคลิปออกมาให้ดีๆนะครับ ตอนนี้นะครับขาตั้งกล้องผมเนี่ย
น้ำอยู่ใกล้
ได้หายไปนะ
น้ำมีน้ำอยู่
เหมือนกับว่าโดนน้องหมาเนี่ยกัดขาไปนะ น้องหมาที่พี่บ้านเนี่ยได้เอามานะ
ที่ก้อน
ก็ตัดไม้ก็บางทาง
ผมให้ต้นมันเนี่ยเดินนำไปเลยนะ
เดี๋ยวผมให้พี่นุ้ยถือกล้องให้นะ ผมจะเป็นนำทางแล้วก็ให้พี่หมายที่บางทางใช่ไหม
ใช่
อันนี้นี่เรื่อยไก่มาต้นมันก็จะไปถึงกระต๊อบของพี่ตั้มเนี่ย
ก็อีกสักพักก็ถึงละ
อ๋อ
ก็ถึงแล้วนะก็เดินใจพอสมควรนะ
ก็เดินมาก็นานกันนะ
ครับผม
แล้วก็เดินมานี่ก็
ก็อย่างที่ว่านะครับ
มีน้ำตำขา
จะไปต่อเติมกระต๊อบให้ตั้มแล้วก็เราก็จะไปนั่งกินข้าวกันด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ใช่วันนี้เราเอาข้าวสารมาแล้วจะหุงกันนะ
ครับ
ทำกินนะ
แป๊บนึงนะ บางทาง ตอนนี้พี่หนุ่ยขาก็ได้เป็นคนแล้วนะ
ต้นมัน
ฮะ
สมิงผลาหายไปไหนเหรอ
กลายเป็นคนแล้ว
ได้อยู่กับลูกเขาแล้ว
เข้ากลายเป็นคนแล้วใช่ไหม
ใช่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 
ใช่แล้วทุกคนใช่ตรงนี้หรือเปล่าที่เจอสมิงผา
ใช่แล้วก็เขาก็เอาขึ้นไปผูกข้างบนนู่น
ข้างล่าง
ตอนนี้กลายเป็นคนแล้วเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ
พูดกับเราได้ละ
ใช่มันสมิงผาเนี่ยกลายเป็นคนนะ
ไม่พูดเลย
แล้วเราเข้าจำอะไรได้ไหมต้นมัน
จำไม่ได้เลย
ว่าเขาเป็นสมิงอะไรใช่ไหม
ใช่
แล้ว
เขา
ทำไมเขาถึงเป็นสมิงอะต้นมัน
เขาจำได้อย่างเดียวคือจำลูกเขา
อ๋อ
จำลูกเขาได้เลย
ลูกเขาเป็นใครอ่ะ
ลูกเขาไม่แน่ใจนะ ไม่ใช่พวกเราเลย
อันนี้นี่ใครสอนต้นมันพูดไทยเนี่ยพี่แดงเหรอ
ใช่
อาจารย์แดงครับสอน ทุกคน ตรงนี้เนี่ยมันมีธูปด้วยนะ ไม่ต้นมันกระต๊อบตั้มมาอยู่ด้านหลังนู่น
ใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวพี่นำไป มันกระต๊อบตั้มเนี่ยจะพังแล้วโอ้นู่นไงเจอแล้ว คนครับเห็นกระต๊อบของตั้มไหมครับ นู่นนะครับ มันจะมีรอยผุพังนะครับ ต้นมัน
อ๋อ
กระต๊อบของตั้มเนี่ยเป็นอะไรถึงพังเหรอ
ไม่รู้นะ
มันโดนคนนิสัยไม่ดีมาทำร้ายไปนะ แต่ก็ ยังอยู่ดีนะแค่จะมาต่อเติมให้นะครับ
จะทำการตกใช่ไหม
ใช่เราทำการตกนะ
ใช่
เดี๋ยวนอน เนี่ยอาจจะตกได้นะ
ใช่ครับ เราจะมาทำอะไรนะวันเนี้ย
ต่อเติมห้างนะ
นี่เนี่ยตรงนี้มันไหม้นะ
ใช่เราต้องต่อเติมนะ ตรงที่มันไหม้นะ
เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ก็มานั่งได้นะครับ
ลองขึ้นมา ได้อยู่นะ
ตอนนี้ต้นมันก็กำลังจะไปตัดไม้ไผ่มานะ ผมจะคอยเฝ้ากระต๊อบนะเดี๋ยวผมขออนุญาตวาง ของไว้ตรงนี้นะ เหมือนกับว่าตรงนี้ตั้มเนี่ยเคยมานั่งนะแล้วก็เหมือนโดนใครไม่รู้นะมาบีบคอด้วยนะ
ใช่ตรงนี้เลยนะ
ซึ่งกระต๊อบเนี่ยถ้ามีโอกาสนะผมจะมานอนแล้วผมอยากจะลองมาพิสูจน์จริงๆนะครับ
ตั้ง โดนบีบคอนะ
เดี๋ยวผมก็วางกระเป๋าตรงนี้นะครับ
ตั้งไหน
นี่เพื่อนนี้เนี่ยก็กำลังแบบ ปัดกวาดเช็ดถูนะ ทำความสะอาดเนี่ย ระวังนะนุ้ย
หืม
ระวังนะกระต๊อบไม่ค่อยดีครับ
อืม
นี่เขาเรียกว่าห้างใช่ไหม
อืม
ใช่เราจะมาตัดเติมห้างให้ตั้มนะ มันก็ห้างของตั้มเนี่ย
เดี๋ยวพี่หนุ่ยก็ก่อไฟรอก่อนเลยก็ได้
โอเคโอเค
ได้อยู่
แต่พี่จุดให้เองก็ได้ปะ เดือแล้วนะ นี่ช่วยเสีย
เดี๋ยวผม
ผมไปหาก้อนหินหนึ่งนะ
เราจะไปดูกันนะทุกวันนะ
ตอนก่อไฟตรงไหนนะ
นี่พี่ขอไฟแช็ก
ในข้างบนเลยใช่ป่ะเดี๋ยวเอาดินไปทบไว้หน่อยก็ได้
ข้างบนข้างบน โอเคโอเค
เดี๋ยวเราตัดไม้กัน
เปิดต้นไม้ใต้ผมจุดไฟอะ ทำได้ด้วย เดี๋ยวก็จะมาจุดไฟนะ อะไรดีเลย แล้วกัน ดีอันนี้มาเลยใช่ไหม
อืม
ได้ นี่ก็บอกให้เอาดินมาเลยนะ ก็เป็นเทคนิคนะครับ ทำให้ ห้างนะหรือกระต๊อบเนี่ยนี่นะแต่นี่คือห้างนะครับ ก็ต้องเอาดินเนี่ยมากบไว้นะ
อืม อืม ได้นะอันนึง
ซึ่งตอนนี้นะครับน้องต้นมันเนี่ยกับนุ้ยนะ กำลังตัดไม้อยู่นะ นะครับ เพื่อนผมแล้วก็น้องต้นมันนะครับกำลังดึงอยู่นะ ซึ่งผมเนี่ยจะจุดไฟนะเลยไม่ได้ช่วยพวกเขานะ ดองขวดดอง นี่เราชนวนไฟ
ไม่ใช่นั้นไม่ใช่นั้น
<laughs>
นี่
อันนี้เลย
จุดเลย
มีดอ่ะ
ฮะ
ต้องใช้มีดนะ ดูเยอะๆบอกว่า นี่คือมีดหมอใช่ไหมนุ้ย
ใช่
นุ้ยได้มาจากไหนอ่ะ
ไอ้เนี่ยได้มาจากอันนี้นะ หมอก็เลี้ยง
อ๋อนุ้ยได้มาจากหมอเหรออ๋อ
เคยขึ้นไปหาเขาอยู่รอบหนึ่งนะ
ไกลเนาะคือแบบไกลมากเกือบแดนพม่าแล้วทุกคน
ใช่ เขาฝากมาให้หนึ่งเล่มนะป้องกันตัว
ไอ้มีดนี่ลงอาคมแล้วทุกคน เราใช้ก็จริงๆก็ต้องคอก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นอะไรนะ
นี่ทำการจุด นะ
มีอ่องช่องเหรอ จุดอย่างเงี้ยใช่ไหมนุ้ย ต้องไปหาเรียนนี่ นี่นะนุ้ยหินไม้แห้งละ ไอ้ดวงมี ดวงมีไอ้ดวงมีมันนั่นแหละ ฮะต่อมา
เราที่ชอบ
ฮะ
เราที่ชอบ
อ๋อ เขาบอกว่าไฟไล่อยู่ไหม
เป็นนะ แล้วมันดับ รอยไฟมันลุกอยู่
ไฟหน้าร้อนก็ต้องระวังเลยนะ ไฟไหม้
ใช่
ง่ายนะ
แรงมากเลย รอบๆเนี่ยมีแต่ใบไม้แห้งๆ
ได้ต้องระวังมากเลยครับ
เอาใบไม้แห้ง มาทำก้น
ทำเป็นเชื้อไฟนะ
ตัวพี่ Lek แบไม้ให้หน่อย
ได้นี่
แล้วก็ส่งนี้มาให้หน่อยนะ
ดะช่วยกล้องนะ แล้วก็ปีนต้นไม้เก่งมากอันนี้ทำอะไรต้นไม้
ต้นไม้ มันดีนะ
เดี๋ยวจะตัดทำฟ้า
ทำฝ้านะ
นะ
นี่นะฝ้าที่เป็นรูนี่นะจะเปลี่ยนใหม่หมดเลย
โหเอาเผาต้องกันมา
เผื่อถ้ามีเวลานะก็อาจจะทำกลางกันตกนะนี่ข้างๆเลย
เอาเผาต้องกันมาเพื่อ ขนเยอะมากนะทุกคน
เมื่อกี้ผมโดนขนไปทีหนึ่งนะนี่แดงเลยนะ
กูเต็มตัวเลย
ใช่ไหม คันปะ
หายไปแล้วนะ
คันไม่กล้าเกาเลยขอมีดนะ
ถ้าเกานี่มันจะเป็นอะไรตอนนั้น
โอ้โหไฟดับแล้วนะเดี๋ยวค่อยจุดแป๊บนึงนะ
ได้มาเลยเป๊ะ
ระวังนะ ชูฟิวิยา
ดองเยอะ ดองชุ นามะ นามะ
ฟันเลย
เดี๋ยวดองเขา บอยน้องฟันนะ
นี่เรียบร้อย
อ่ะ
ได้มาแล้วนะ จะทำฝ้ากันนะ โอเค
วางไว้ไหมต้นไหน
วางเลย
เดี๋ยวผมขอตัวจุดไฟกันนะ
สไงอ่ะ
สำคัญมากเลย
นี่เราก็ได้จุดไฟติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เพื่อนนุ้ยนะครับก็หัก มาแล้วนะ จุดไฟไล่ยุงครับ ในเอก็โผล่อยู่อ่ะ
อืม
หรือโผล่อยู่ในเออะไร มันทำต้นไม้ว่ารักคนดูนะต้นไม้ว่ารักคนดูทุกคนนะครับ ไปทำอะไรอยู่อ่ะ นี่เพื่อนนุ้ยกำลังทำฝ้า น้องนุ้ยก็ได้ประสบการณ์แต่จะถามน้องนุ้ยได้ประสบการณ์มาจากใครอันนี้นุ้ยได้ประสบการณ์มาจากใครอ่ะ
จากพ่อนะ
พ่อสอนมาใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมจะพาพ่อน้องนุ้ยมาถ่ายคลิปเลยนะ ดีไหมนุ้ย
ดี
ไปนะทุกคนระวังรอที่น้องนุ้ยฟัน อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
ฝ้า
ป้าใช่ผมจะพาทุกคนไปดูนะ ที่ สมิงพระได้เคยมาจับตัวไว้นะอยู่ตรงไหนเอ่ยต้นมัน
เดินไปข้างหน้าน่ะ
ตรงนี้ใช่ไหม ไม่แน่ใจนะผมก็มาไม่ได้มานานนะ ตรงไหนอะต้นมันที่สมิงพระเคยที่เคยจับตัวสมิงพระไว้อะ ต้นมัน ใช่ตรงนี้ไหม ก็นะครับตรงนี้เลยนะครับที่ เคยจับตัวสมิงพระไว้นะ นี่นะ ใช่เหรอต้นมันพี่ว่าไม่ใช่นะเท่าที่พี่จำได้น่าจะอยู่ตรงนี้ไหม ไม่ใช่ต้องขออภัยนะ ที่เคยจับสมิงพระไว้อยู่ด้านนี้นะครับ เหมือนกับว่าน้องต้นมันแต่ที่มี นี่นะครับตรงนี้นะครับ ผมว่าน่าจะเป็นตรงนี้นะครับ ที่สมิงพรานเนี่ย เคยโดนจับมัดตัวนะ นั่นคือจะมีเชือกนะ แล้วก็ น้องต้นมันโดนกัดแถวๆนี้นะ ถ้าทุกคนที่เคยดูคลิปเก่าๆของผมนะจะเจอนะครับก็คลิปที่มาดูสมิงพรานนะ ก็ตรงนี้นะครับเคยมัดตัวไว้ตอนนี้ปัจจุบันก็สมิงพรานเนี่ย กลายเป็นคนแล้วนะ เหมือนแกนะจำอะไรไม่ได้เลยจำได้แค่ลูกแกนะ ทุกคนครับ เหมือนผมเจออะไรไม่รู้นะ ทุกคนครับ เป็นโรคอะไรครับเนี่ย ทุกคนครับมันมีคนมาทำพิธีอะไรไม่รู้นะ นี่ครับทุกคน มีตัวอะไรไม่รู้ตอมเต็มเลยนะ มันเป็นกระโหลกตัวอะไรครับทุกคน ผมคาดเอานี่มันไม่ค่อยเหมือนหมูเลยนะ ตอนนี้คือมันยังมีกลิ่นอยู่เลยนะกระโหลกเนี่ยกลิ่น น่าจะเป็นหมูป่าหรือเปล่าครับทุกคน เนี่ยครับกระโหลกอะไรครับทุกคน ต้นมัน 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 ครับทุกคนกระโหลกอะไรไม่รู้นะ นี่ครับมันไม่เหมือนกันเลยนะเนี่ยสองกระโหลกเนี่ย มันไม่ค่อยกล้าจับนะกลิ่นมันแรงนะ นี่นะครับ นี่น่าจะเป็นกระโหลกหมูนะทุกคนครับ ทุกคนได้ยินเสียงไหมครับ ในกระโหลกนี้มันมีเสียงอะไรไหมนะ ฟังนะครับ มันคือเสียงตัวอะไรครับทุกคน ฟังนะทุกคน ไม่แน่ใจนะครับว่ามันคือเสียงอะไร ก็นะทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ก็มานะ ก็ไม่รู้มันคือกะโหลกอะไรนะแต่เป็นกะโหลกสัตว์นะแต่ไม่รู้มันคือตัวอะไรนะใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกผมทีครับซึ่งตอนนี้เหมือนเพื่อนนุ้ยนะ จะทำเสร็จแล้วนะ อันนี้ต้นมันทำอะไร
ทำ ไอตรงที่กันตกครับอ๋อ
อ๋อ มาทำที่กันตรงนะส่วนเพื่อนนุ้ยก็
อันนี้จะได้แบบ
จะฟันนะ
พาดกับต้นไม้ได้
อ๋อ ครับผมตอนนี้เนี่ยน้องต้นไม้ให้ผมไปหุงข้าวนะ ใช่ไหมต้นไม้
ใช่ใช่ใช่ แต่พี่หุงข้าวรอเลยเดี๋ยวผม
ที่ผมก็
กับพี่
ได้
ได้ตัดไม้ทำฝ้ารอ
ได้ครับ ตอนนี้มันก็ว่าไฟมันเริ่มดับแล้วนะ ก็น่าจะต้อง
อยู่นะ
ต้นไม้
เราเนี่ยก็เสร็จ เรียบร้อยนะ
เหมือนกระต๊อบเนี่ยมันรั่วต้นไม้
ผม ทำ
ต้นไม้
ที่การตกนะ
กระต๊อบเอ้ยไม่ใช่กระต๊อบดิ
ผมทำอีกอันหนึ่งนะ
ห้างโดนไฟไหม้ต้นไม้
เป็นรู้อีกรู้หนึ่งอะเด้อ ทำไร
ใช่มันเป็นรูอีกรูนึงนะ
บอยเอาดินตบดีๆ เดี๋ยวผมไปทำ
หน่วยนี้เขาสั่นนิ่มใช่ปะ
หืม
เขาสั่นนิ่มใช่ไหม
แข็ง
เขาแข็งนะ
ใช่ข้าวสารแข็ง
นี่พวกผม สเวยเอามีเหรอพวก
อืม
นัว
หืม
สเวยเอามีเหรอ
อย่าง
น้องหนุ่ยยังไม่ค่อยหิวข้าวแต่ต้นมันเนี่ยเริ่มหิวข้าวแล้ว
หุงข้าวเลยได้ต้องมันไม่กิน มันไม่หิวข้าว
ตอนนี้มันก็ว่าไฟจะดับแล้ว เราจะต้องจุดไฟไหม้แล้วใช่ไหมต้นมัน
ใช่
ขออภัยครับตอนนี้ผมเป็นหวัดนะครับ นี่นะครับ ผมจะได้จุดไฟกองมาซึ่งตรงเนี้ยมันไม่ได้นะต้องมาจุดใหม่ตรงนี้ใช่ไหมต้นไม้
ใช่ใช่ใช่
ก็ ในตั้งหม้อข้าวไว้เป็นที่เรียบร้อยนะ กดจะได้ก็นานนะใช่ไหมประมาณนี้ขอดูหน้าหน่อย
ผมเป็นหวัดนะ
มีไข้หวัดระบาดมากเลย เราจะหุงข้าวกันครับ อันนี้ผมและเพื่อนเนี่ยลืมหมอช้อนกันมานะ เราจะตัด ช้อนทำข้าวนะ
หุงข้าวเสร็จยัง
หุงข้าวอยู่เลยตอนนี้ยังไม่สุกเลย
ยังไม่เสร็จนะ ไม่ได้ขึ้นไปดูเลยนะตัดไม้อย่างเดียว เนี่ยไม้ที่ผมตัดนะ ผมจะทำ
อันนี้ทำอะไรครับ
กัน
ไม้น่ะ
ทำช้อนครับ
ทำไม่ไม้อะ เอาไว้กันในนี้นะกันตก
อ๋อ
จะมีไม้นู่นอีกนะ
อ๋อ
ตรงนู้นอีก แต่ว่า ทำไม่เสร็จนะมาทำช้อนกันนะ
จะไปคนข้าวนะ คนข้าวก็ นี่
ได้แล้ว
เอาสั้นกว่านี้นะ แต่ว่าที่นั่นเท่าไหร่เนี่ยหมาป่าเราแบบไม่มีช้อนนะ
ใช่ใช่ใช่
ทำแบบนี้ได้นะ
ใช่ใช่ ทำแบบนี้ก็ได้เอามือแบบกินเลย ไม่มีน้ำนะ
ผมจะคนข้าวนะ คนข้าวนี่เริ่มเดือดแล้วนะแล้วก็นี่ก็คือ
ไม่ใช่อย่างเดียว
ไม้ที่ผมไปตั้งมาเป็นช้อนนะ
กินไม่เที่ยว
ต้นมันต้องคนข้าวด้วยใช่ไหม
ต้องคนด้วยไม่งั้นเขาไม่ครับ
ผมก็คนข้าวนะ เหมือนช้อนจะเล็กไปนะหนุ่ย
หือ
ตัดช้อนมาให้อีกได้ปะช้อนใหญ่ๆอ่ะอันนี้มันเล็กไป
ตัดมาแล้วน่ะ
ฮะ
ตัดแล้วอ่ะ อ่ะ
ก็เปลี่ยนช้อนนะมัน
พี่สองคนเหรอ
ไม้ไผ่นะครับแต่ว่าวันใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะ
เดี๋ยว
พอคนข้าวนะแต่ข้าวมันจะไหม้
ยืน ทั้งไปอ่ะ ถ้าถึงครอบครัวนะ
เราอยู่ในป่าก็
เราไม่เข้าใจว่าคุณเป็นเพื่อน
กินง่ายอยู่ง่ายเลย ก็มันร้อนแล้ว ผ้าก็ไม่มีนะ
จะได้สองคลิปเลยไง เพราะว่าเราไม่ได้ทำคลิป ถ่ายไปต้องลบเลย
ผมตอนนี้ผมและน้องต้นมาแล้วก็นุยนะ ได้หุงข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ไปปิ้งไข่กินกันนะ
ใช่
ก็เดี๋ยวเราจะไปรับประทานอาหารกันนะก็ ขอตัวไป รับประทานอาหารกันนะครับต้นมันหิวยัง
หิวแล้วครับ
หิวมากไหม
ไม่ไหวเลย
น้องนุ้ยหิวไหม
หิว
อันนี้ก็เอาข้าวเจ้าที่นะ โอเคครับ ขออนุญาตรับประทานอาหารก่อนนะครับ นี่คือจะทำที่กั้นในตรงไหนตรงนี้ใช่ไหมต้นไม้
ใช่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 
ต้องยกขึ้นอีกใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
มันร้อนมากเลยนะ
ใช่ใช่ใช่ อ่า
ก็ใช่ เป็นเรือตรงนู้นนะ ได้แล้วต้นไม้
แต่ละ ลองทดสอบดูก่อนแข็งแรงไหม
ระวังห้างนะ
แข็งแรงนะ
ระวังนะครับระวัง
นั่นนะ
เดี๋ยวผมจับให้น้องต้นมันนะ
เชือกสั้นเกิน
เชือกสั้นไปเหรอ มาได้ไหม ก็ทำที่การตกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะ ก็ไอที่ตัดไปเมื่อกี้นี่คือ มันก็ยังไม่เสร็จนะใช่ครับเพราะว่า
ทดสอบ ไอ้ที่แต่เมื่อกี้คือการทดสอบครับ
ก็ เดี๋ยวจะมาต่อเติมเพิ่มเลยนะ
ใช่
อันนี้ก็ได้มาประมาณนี้นะ นี่นะครับ นี่ก็ได้มาต่อเติมให้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็คราวหน้าผมจะมาทำตรงนี้เลยนะนี่
เดี๋ยวมาอีกรอบนึงอ่ะจะทำข้างๆเนี่ยนะนี่สองด้าน
ใช่ครับ ก็นะครับ ผมและน้องนุ้ยได้ ทำยังไม่เสร็จนะแต่ว่าเดี๋ยวจะมาต่อเติมเพิ่มนะแต่ตอนนี้คือไม่มีเวลานะก็ต้องกลับกันแล้วนะ ก็นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์1กดติดตามให้ผมเลยนะเพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปเลยนะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับแล้วก็ เหมือนห้างเนี่ยพังนะเหมือนน้องต้นไม้เนี่ยเล่นนะแล้วก็โยกโยกโยกนะ แล้วก็บุบลงไว้แต่ว่าเดี๋ยวน้องแล้วก็ทั้งหมดอ่ะจะช่วยทำกันใหม่นะแต่ว่า มีเวลาน้อยใช่ไหม จะนอนกลับกันแล้วนะ อ๋อโอเคครับสวัสดีครับ